ของชาวลาว ซึ่ง เมื่อตรงกับภาษาไทยแล้วไปนะครับ ก็จะขอใช้กลุ่มจังหวัด ผมมีความเชื่อมั่นประการที่สองว่า สินค้าหาแหล่งหรือแสวงหาตลาดใหม่ๆ ตลาดใหม่ๆ และเราก็เห็นได้ว่าวันนี้กระทั่ง ทุ่งศรีเมืองซึ่งเคยกว้างขวางก็เก่าแก่ ทำที่สองก็คือรำฟ้อนศิลปะเสื้อผ้า ทำที่สี่ก็คือเรื่องของ
สบายดีสู่อาเซียนค่ะซึ่งในนับจากนี้ไปนะคะในทุกภาคส่วนเราจะนับจาก ห้า สี่ สาม สอง และ หนึ่ง ตอนนี้พร้อมนะคะ รบกวนนะคะเอาละค่ะ ห้า สี่ สาม เอาละค่ะขอเสียงปรบมือนะคะเพื่อเป็นเกียรตินะคะกับพิธีเปิดงานครั้งนี้ด้วยนะคะถือว่างานสุดยอด OTOP สบายดีสู่อาเซียนนะคะ ได้เปิดครั้งนี้มามาได้ เมื่อสักครู่เห็นท่านผู้ว่าบอกว่ามาช็อปมาชิมแล้วอะไรต่อแล้วก็แชะแชร์นะคะ มาช็อปมาเดี๋ยวโอกาสนี้นะคะ มอบของที่ระลึกนะคะพรวงศาค่ะรองประธานสมาคมนัก ชูสมรัตนานิตชนค่ะ ว่าผลมาเต็มนะคะ เพื่อพี่น้องที่มาช้อปปิ้งนะคะในงานนี้สบายดีสู่อาเซียนนะคะเรากำลังจะก้าวเข้าสู่
พี่น้องไปเที่ยวอีสานบ้านของเฮา
ได้ได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวดองเดี๋ยวหนึ่งไม่มีตัวขาย
รถพี่ไปด้วยกันนะ เอาพ่ออะไรเนี่ย โอ้ยไปพ่อ เหรอเดี๋ยววิ่งตาตั้งกลับมาอีกรอบ
ตอนนี้กำลังสูงครับผมเป็นแกเส้นปาก
ค่ะ
ไม่ยิ่งเดี๋ยวพี่ตะคุณสวย